วันนี้เราจะมาตามหาเพื่อนๆของเรา รหัสดาว 91 ครับ เขาบอกว่าอยู่ตรงโดมเขียวๆ <laughs> เอ๊โดมเขียวๆอยู่ตรงไหนวะ โดมเขียวๆ เห็นซอยก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป อยู่ตรงไหนวะเราจะตามหาเพื่อนเราเจอไหมเนี่ย มาเราลองไปดูซิว่าเพื่อนเราอยู่ตรงไหนเนาะโดมเขียวๆมันอยู่ตรงไหนเนาะโดมเขียวๆเดี๋ยวหาดูก่อน โอ้โดมเขียวๆนู่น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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นโดมเขียวๆแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นโดมเขียวๆแล้ว โอ้โหตลาดทะเลไทยนี่ก็มีที่จอดรถคอกเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย อืม เลี้ยวซ้ายเขาบอกให้เลี้ยวซ้ายเข้ามา โอ้โห รถคอกจอดกันอยู่นี่เต็มเลยครับ ตรงนี้ตลาดทะเลไทยครับ อ้าวไม่ใช่นี่นี่ไม่ใช่โดมเขียวๆของตลาดนี่โอ้โดมนู้นใช่ป่ะ เอ๊ ตรงไหนวะ เออโดมเขียวๆโดมเขียวๆ ตรงนี้เหรอทางเข้าตลาด ทางเข้าตลาดจะต้องไปอีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราลองไปดูสิ ทางเข้าตลาดอยู่ตรงไหนเนาะ ทางเข้าตลาดทางเข้าตลาด ทางเข้าตลาดอยู่ตรงไหน ทางเข้าตลาดอยู่ตรงไหนเนาะ ขับช้าๆนะครับเขาบอกว่าขับช้าๆโอ้ ไม่เคยมาเลยนะเนี่ย <laughs> เราไม่เคยมาแถวนี้แต่ว่าเราเคยไปข้างในครับเพราะว่าข้างในนั้นจะเป็นที่ขายอาหารทะเล ตรงนี้เขาจะเป็นขายผลไม้ โอ้โหมีอะไรขายเยอะแยะมากมายเลยครับที่นี่ฮะ อือหือ ตลาดผลไม้ แล้วก็วิ่งย่องไปดูที่ว่ารถเพื่อนเราเขาอยู่แถวไหน แผงเพื่อนเราเขาอยู่แถวไหน ตรงนี้นี่ผลไม้เต็มเลยครับนี่ครับ เราจะมาตามหาเพื่อนของเรากันดูซิว่าเราจะหาเพื่อนเราเจอไหมอ่ะ อืมเพื่อนเราอยู่ตรงไหนเนาะนี่ห้องน้ำ อือ ห้องน้ำ โอ้เขาบอกว่าเอารถจอดแถวๆนี้ได้ใช่ไหม จะได้เหรอ จอดแถวไหนได้ เดี๋ยวเรา เวียนรถสักสามรอบก่อน เอ เขาบอกว่ารถเพื่อนเราจะจอดอยู่แถวๆนี้ อืม มันก็ยากอยู่นะเพราะว่า เราไม่เคยมาจอดตรงนี้ได้ไหม ได้เนาะ เออจอดตรงนี้ได้เหรอเดี๋ยวเราลองดูดิว่า โอ้ ตลาด เจ๊ เจี๊ยบแตงโมตลาดทะเลไทย เอาละเดี๋ยวเราลองโทรหาเพื่อนเราดูก่อนนะว่า เพื่อนเราเนี่ยเขาอยู่ตรงไหน <laughs> คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าเพื่อนเราเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนนะครับ อืม เราลองโทรหาเพื่อนเขาเพื่อนก่อนเพื่อนก่อน โทรหาเพื่อนก่อนครับ แป๊บหนึ่งนะ ใจเย็นๆนะ เราจะตามหารหัสดาว 91 กันนะฮะดูที่ว่าเราจะเจอเขาไหม จ้าอยู่ตรงไหนเอ่ยนะไหนลองเปิดกล้องดูได้เนี่ยผมอยู่แถวๆเนี้ยเนี่ย เปิดกล้องดูได้ อ้าวแล้วบังอยู่ตรงไหนล่ะ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย อืม วิ่งเวียนขวาไปเนี่ยนะ แล้วมันมีที่จอดไหมแถวนั้น มัน แล้วตรงนั้นมันมีที่จอดไหมอ่ะ ไม่ใช่ อ่าใช่ใช่แต่ว่ามีมีแถวนั้นมันมีที่จอดไหมอ่ะ ว่าแถวนั้นน่ะมีที่จอดไหม อ๋อเห็นเดินออกมาแล้ว อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว อ๋อแถวนู้นจอดได้ใช่ไหม โอเค ไหนอะรถบังคันไหนเนี่ยสีอะไรเนี่ย อ้าวยังยังไม่ทันรู้เรื่องเลย วางสายไปหายอ่ะไปลองไปดูดิว่า รถเขาจอดอยู่ตรงไหน อ่าเรามาหาเพื่อนๆเราหน่อยนะครับนะฮะแวะเวียนหาเพื่อนๆเรานิดนึง ในรถของบังเอ่ยรถของบังสีอะไรเอ่ยสีขาวเหรอ โอ้โห จอดตรงไหนได้อ่ะ อืม จอดตรงนี้เหรอจอดตรงนี้ได้เหรอ หืม จอดได้ไหมตรงเนี้ย อ้าว นี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วครับ นี่ อ๋อดีไงรถที่มีรหัสดาวเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วชึบ เดี๋ยวดูได้จอดจอดตรงหรือเปล่า จ้าเอ๋สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าจอดตรงล็อกไหมเนี่ยฮะ
ลงก่อนพี่
โอ้ยจอดตรงล็อกเป๊กเลยอ่ะนี่ฮะ
ครับพี่
ไม่คิดไม่คิดว่าจะตามหาเจอนะเนี่ย เป็นไงขายดีไหม
<laughs> ก็ได้เรื่อยๆพี่
อืมผมเคยแต่เอาปลามาส่งไม่ยักก็รู้ว่าตรงนี้เป็นตลาดผลไม้ด้วย
เออพี่เข้าข้างในใช่ไหม
ใช่ใช่ก็วิ่งผ่านตรงยาวไว้นู่นน่ะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันต้องมันต้องมีด่านเก็บเงินอยู่ตรงนี้วิ่งเข้าไป
อืมอืม
ตรงนี้มันเป็นโซนผลไม้พวกพวกปลาแห้งของแห้ง
เอาแล้วอย่างนี้ที่ว่ารถผลไม้อะไรเขามาลงเขาต้องมีเสียตังค์ไหม
ก็ตรงเนี้ยไม่เสียพี่แต่ถ้าเข้าเข้าเข้าตรงทางด่วนตรงเนี้ยมันจะเป็นพวกปลาพวกอะไรต้องเสีย
อ๋อแต่ผลไม้ไม่ต้อง
ใช่ ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาทำไมเขาลำเอียงรถปลาจังเลย
มันคือพูดง่ายๆว่าตรงเนี้ยมัน ศูนย์รวมพี่
อ๋อเขาจะเป็นแบบคล้ายๆเป็นตลาดเหมือนตลาดไทยเลยตลาดสี่มุมอะไรเงี้ย
ใช่ศูนย์รวมที่ว่า ใช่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  ใช่ครับพี่
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวผมเข้าไปเที่ยวที่ร้านนะ
ได้ครับเอาเลยครับครับ
โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่ร้านกันนี่รถจอดอยู่นี่เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวมืดหาย <laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินไปหาร้าน ชื่อร้านอะไรอ่ะ
ร้านรัตนอดุลของบางเสียว
รัตนะ
รัตนอดุล
อดุล ไหนร้านเราอ่ะ
นี่ครับ
อ้าวแล้วโหแล้วจะให้เดินเลย <laughs> ดูดิให้เดินเลยหาย นี่เลย
จะขายพวกผลไม้
อืมนี่นี่เดี๋ยวให้ดู
ฝรั่งแคนตาลูปมันเพิ่งหมดไปของ
เห็นตาเอ๋บอกว่าจะมาเที่ยวไอ้จะมาเอาอะไรมาส่ง
เมื่อ เอ่อเมื่อวานอ่ะเขามาเขามาส่งผลไม้อยู่ตรงนู้นผมก็เลยทักไปว่าเออทำไมไม่มาเร็วกว่านี้
อืมอืม อืม
ก็เลยเออว่าจะได้ฝรั่งไปกินมั่งแคนตาลูปไปกินมั่ง
อืมอืมอืม
ใช่ไหมล่ะ เขาก็เลยบอกว่าผมมากลางคืนเมื่อคืนก็ทักหาเขาเขาไลฟ์สดอยู่เมื่อคืน
เหลือ อ่าเหลือไม่เยอะแล้วนี่
ใช่ครับเพราะว่าของมันเข้ามาขายวันต่อวัน
สวัสดีครับโอ้ยเท่าแก่ทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ รายงานตัวหน่อยแล้วเท่าแก่
ค่ะ ชื่อลูกเกดนะคะ ดาว 91 ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ
อ่าสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนครับนู่นฮะโอ้ยรหัสดับอยู่นู่นเลย นี่ก็อยู่กันที่นี่เลยแล้วว่าหกโมงจะไปไหน
ก็หกโมงเดี๋ยวผมก็ออกกลับ เข้าบ้าน
อืมอืม
บางทีก็ถ้ามีของก็เตรียมเก็บของขึ้นรถแล้วก็เช้าออกมาอีกรอบ
เฮ้ยแล้วร้านอย่างนี้เขาปิดยังไงอ่ะ
ก็ มีตะข่าย
อ๋อใช้ตะข่ายเอา
ใช่ครับร้านอื่นเขาไม่ค่อยปิดตะข่ายแต่ร้านผมมาส่วนมากผมจะปิดตะข่ายเพราะว่าพวกที่ว่าบางทีของเรา
อืม แล้วอย่างนี้เคยโดนกรีดตะข่ายไหมเนะ
ก็ไม่มีนะพี่เพราะมันมีกล้องไงมียามอะไรประมาณ
เขามียามเฝ้าวะ อืมเรามีกล้องออนไลน์แล้วด้วยไม่ต้องกลัวใช่ไหมอ๋องั้นเราก็ต้องซื้อเน็ตดิซื้อ
ใช่ครับใช่
Wi-Fi ใช่ปะ
อ่า Wi-Fi มันมีติดร้านตลอดพี่
อ๋อเออก็ดีก็ดี
ใช่ใช่
อืมแต่เราก็เปิดดูบ้างใช่ไหม
ใช่เปิดดูเปิดดูเรื่อย
อืมอืมดีนี่ครับใครแวะเวียนมาแถวแถว
ๆบางทีถามว่ามันมีของหายไหมมันปกติอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นร้านเปิดมันไม่ใช่ร้านปิด
อืมอืมอืม
ใช่พี่
มียามอ่ะมียามปัดดูตลอดเลยค่ะ
แต่ก็ดีถ้าถ้าเขามียามมีอะไรมันก็คงจะไม่ไม่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกอืม
ใช่ เฮ้ยเอาน้ำมาให้พี่ไก่กิน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอากินก่อนไม่ได้โอ้
นี่ แน่นอนเลยอันนี้
ประธานชมรม
อันนี้เขาเรียกอะไร เออแค่อะไรนะแคนตาลูป
ค่ะแค่นั้นลูก
อันนี้แคนตาลูป
เออเออ
เหลือแต่เบอร์
พี่ครับกินนะ
ก็ขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้โหขอบคุณมาก
ไม่สวยแล้ว
ตอนนี้มันไม่สวยแล้วเพราะว่า
ถ้าถ้าพี่ไก่มาช่วงเช้าของเต็มร้านเลย
อ่าใช่ของเต็มร้านเลยเพราะว่า
อ๋อคือเราซื้อวันต่อวันหรือยังไง
ใช่มันของจะมาส่งที่บ้านเป็นวันต่อวัน
อืมแล้วเราก็เอามาขายเลยใช่ไหมอืมสุดยอดนี่ครับใครแวะเวียนมาเที่ยวแถวแถวตลาดทะเลไทยนะ
ใช่ ใช่ครับใช่
ผมก็นึกว่าตลาดทะเลไทยมี เฉพาะแค่ของอาหารทะเล
มีผลไม้ด้วยครับ
ผมเคยมาส่งแต่อาหารทะเลไม่ยักก็รู้คือโซนนี้ไม่เคยมาเลยไง
ไม่เรื่องของ
อีตอนที่วิ่งผลไม้ผมก็ไม่เคยมานะ
เรื่องเรื่องของเรื่องอ่ะโซนเนี้ยแต่ก่อนอ่ะมันร้างหมดเลย
อ่าอ่า
อ่าแล้วปีห้าสี่อ่ะน้ำท่วมทั่วประเทศ
อ๋อเขาเลยย้าย
หนูหนูอยู่สี่มุมเมืองหนูเคยอยู่สี่มุมเมืองก่อนใช่ไหมแล้วพอมันน้ำทั่วประเทศอ่ะมันไม่มีที่ขายหนูก็เลยพาพวกแผงค้าที่ว่าอยู่สี่มุมเมืองอ่ะมาดู
อ่าอ่า อ๋อ อืมอืมอืม
มาดูที่เพราะหนูคนบ้านแพ้ว
อ่าอ่า
หนูเคยเห็นว่าตรงเนี้ยมันร้างมันไม่มีมันไม่มีคนวางอะไรขายเลย
อืม
แล้วเขาก็มาสำรวจแล้วก็ขอติดต่อกับเจ้าของตลาดว่าจะพวกแม่ค้าสี่มุมเมืองอ่ะจะเอาฝรั่งมาเป็นลงที่นี่พักสินค้าชั่วคราวได้ไหมเพราะมันเข้าสี่มุมเมืองไม่ได้น้ำท่วม
อ่าอ่า
ตั้งแต่นั้นมาก็คือตลาดทะเลไทยนี่ก็เกิดมาตลอดตั้งแต่ปีห้าสี่
ยาวเลยทีนี้
ยาวเลยก็เปิดมายาวเลยทีนี้หนูก็จะมีสองตลาดเลยอยู่อยู่สี่มุมเมืองด้วยอยู่ทะเลไทยด้วย
อ่า เอาแล้วเราแบ่งขายยังไงอ่ะ
ก็
หนูที่หนูน้องขาย
ใช่
ให้น้องชาย
น้องอ๋อเออเออ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพอถ้าเปิดเต็มตัวเขาไปอยู่ตลาดนู้นผมก็อยู่ตลาดนี้เพราะว่าผมต้องวิ่งผลไม้จันทร์ด้วย หน้าทุเรียนหน้าลองกองหน้าเงาะอะไรประมาณเนี้ยพี่
อ๋อ เออเออ ได้ทั้งสองตลาดนะเออดีดี
เนี่ยมันเปิดตั้งแต่แต่ตั้งแต่ปีห้าสี่เลย
ดีดีมากเลยเฮงเฮงรวยรวยโอ้ยสุดยอด
ก็ สาธุ
อันนี้ก็ของฝากพี่
สุดยอดสุดยอดสาธุโอ้ยขอบคุณมาก
ฝากให้น้องปลาด้วย
แล้วก็สตรอเบอรี่อ่า
ผมยังไม่ได้กลับบ้าน
เอาเหรอ
ไม่
ผมจะแวะเที่ยวลงไปภาคใต้เรื่อยๆเอาไปอันว่าถ้าฝากผมผมแวะไปผมแจกเพื่อนไปเรื่อยๆนะ
อ่าได้ได้ได้
ได้ได้ได้
ให้เพื่อนๆได้กินขอบคุณมากขอบคุณมาก
แล้วถ้าสมมุติว่าพี่กลับขึ้นมามาแวะหาผมอีกรอบนึง
อืมไม่เป็นไรเกรงใจ
ฝากฝากน้องปลามันจะได้กิน
<laughs> เออขอบคุณมากขอบคุณมากผมไปแวะแจกเพื่อนๆไปเรื่อยๆผมจะลงไปเที่ยวภาคใต้
ใช่ ใช่ อ่า อ๋อครับผม
สำหรับสำหรับประธานไม่ต้องมาใช้ว่า
ไปเรื่อยๆก่อน
คำว่าเกรงใจกับพวกพวกน้องๆหรอก
บ้าเกรงใจไม่เอาของซื้อของ
มีแต่
โอ้
ขายไม่เอาเกรงใจ
ใครอยากเจอทั้งนั้น
เออ
พี่มาหาผมผมก็ดีใจมากนะเนี่ยไม่คิดว่าเออพี่จะมา
<laughs> พอดีเจอน้ำมนต์ น้ำมนต์ห้าหนึ่งแปดเขาบอ
ครับผม
อ่า
กว่าบางเสียวอ่ะเขาขายของอยู่นี่ตลาดทะเลไทย
ครับ
เอ่อตลาดทะเลไทยเออใช่ บอกว่าอ๋อตลาดทะเลไทยเฮ้ยตลาดทะเลไทยมันมีผลไม้ด้วยเหรอพี่ก็ถามนะเขาบอกมีเอ้ยผมก็นั่งนึกเอ๊ะมันตรงไหนวะผมก็วิ่งผ่านเนี่ยผมก็ไปส่งอาหารทะเลด้านใน
ครับ
ตลาดผลไม้มันอยู่ตรงไหนวะผมก็ไม่เคย
ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่ไม่รู้
ใช่
ใช่ใช่
เพราะว่ามันเปิดมาปีห้าสี่ปีนี้ปีอะไรหกสาม
หกสาม
จะชนสิบปีแล้วนะ
แต่ทีนี้ผมมาคือมันตอนกลางคืนไงมันมืดหมดแล้วไง
ใช่
อ่า
มัน
ใช่
มันวิ่งมามันก็ผ่านไปแบบผ่านด่านจ่ายตังไปเข้าไปข้างในก็ไม่เคยสังเกตนะว่าข้างในนี่คือเขาขายของ
เขาจะครึ่ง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 หน้าจะเป็นของทะเล
ก็เพิ่งมารู้เหมือนกัน อ่าอ่าอ่า
ช่วงกลางจะเป็นของฝากของแห้งของแห้งอาหารทะเลอะพวกปลาหมึกปลาปลาทูแห้งอะไรเงี้ยแต่ถ้าครึ่งนี้ก็จะเป็นผลไม้ทั้งหมด
อ่าอา อ๋อ อืมอืมอืมก็ดีนะ
ผลไม้แบบ
เป็นตลาด
ราคา
อย่างนี้
ตลาดค้าส่งเล็ก่ๆให้
ส่ง ใช
ใช่ใช่
สำหรับคนในพื้นที่มาซื้อ
ไม่แต่ก็ไม่ได้เล็กเกินนะเนี่ยถ้ามีคนเช่าเต็มพื้นที่นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยทำเล่นไป
ก็ตรงนี้ก็เต็มพื้นที่อยู่เกือบจะทุกร้านนะพี่
อืมอืม อืมอืมก็ดีนะเนี่ยทำเลดีไม่ร้อนด้วย
ครับ
ผมว่าไม่ร้อนนะอากาศดีด้วย ถ่ายเทดีเนี่ยฮะดูบรรยากาศ ดูดิ โอ้โห ใครว่างๆก็แวะเข้ามาซื้อของที่นี่ได้นะฮะ
มีสิบสอง
ร้านเจ๊เกตกับร้านบังเสียวครับนี่ครับนี่รหัสดาว 91 เลยโอ้โห สุดยอด ตลาดเขาใหญ่โตมโหฬารมาก
เนี่ยครับ
อืม
ถ้าเป็นไปได้ถ้า
นี่แหละฮะก็
ซื้อเข้าซื้อฝาก
สมาชิกที่อยู่ในชมรมนะครับนะฮะก็
มันจะมีแบบ
มีหลากหลายอาชีพนะครับอาชีพค้าขายอาชีพขับรถอาชีพส่งของ
อ๋อ
อาชีพทำธุรกิจเป็นของตัวเองก็มีต่างๆนานา
ราคาไม่ค่อยแรงด้วย อันนี้ถุงถุงละร้อยยี่สิบ
พ่อค้าเราก็กำลังจะขายของ
ครับผมถุงละสิบโล อันนี้ลูกใหญ่หน่อย
รัตน อดุลนะฮะในครับรัตนอดุล จำหน่าย แตงทิเบต
ใช่แต่เขาไม่ค่อยค่อย
แคนตาลูป
เพราะว่าตอนถ้าถ้าตอนฝรั่งอยู่
ฝรั่ง ลูกไหน เอ๊ะ ลูกไหนมันเป็นยังไงลูกไหน
แพงอ่ะ เขาจะทำกัน
และผลไม้ตามฤดู โอ้โหสุดยอด
ขาวไม่อยู่
อือหือ
ถ้าไอ้ขาวอยู่พี่ไก่ต้องตกตะลึง
พ่อค้า เหรอ
ตัวเขาใหญ่มาก
หมา หมาเหรอ
ใช่ครับ
แค่แต่ลูกลูกใหญ่ไม่มีเหรอคะ
แคนตาลูปหมดพอดีครับเหลือแต
อืม
เหลือแต่ลูก่เล็กค่ะ
ลูกไม่สวย ตัวเหมือนหมูอะพี่
แล้วไปไหนแล้วล่ะ
ห้าสิบโลได้มั้ง มันน่าจะไปเข้าห้องน้ำนี่แหละเพราะว่า
ของเราหรือของคนอื่น
ของคนอื่นนี่แหละมันจะนอนอยู่นี่ตลอด
อ๋อ อ๋อ โอเค
เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่วนมามาจอดแถวนี้ก็ได้บีบแต่นะ
ถือว่าเรารอดตัวไป <laughs> โอเค ขอบคุณมากนะฮะ นี่ครับพ่อค้าขายของ
โอเคแล้วค่ะ
อืม
ตังต้องให้เมียอย่างเดียว
รัตนอดุลอ้าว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 อะไรเดินเลย อะไรเก็บตังค์แล้วเดินเลย โอ้ เก็บตังค์ก็ต้องให้เถ้าแก่สิ
เขาบอกว่าเคารพเมียเหลือ
เออเออใช่ใช่เขาบอกคนเชื่อเมียได้ดีทุกคนเชื่อเขาไว้นะฮะ
ใช่ใช่ครับ
แหม เก็บตังค์ปุ๊บ
เดี๋ยวสักพักก็แหละเขาน่าจะมาพี่
เดิน อืมอืมอืมโอเคนะฮะในวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ร้านของรหัสดาว เก้าสิบเอ็ด นะครับนี่ฮะเนี่ยทำอาชีพค้าขายเลยนะครับอ่าฝากไว้ด้วยครับบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ